ตกอยู่แนวเนี้ย ตกอยู่แนวเนี้ย เพราะว่าแถวตรงนู้นมันมีมันมีเชือกกั้น เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วเหรอ
ตัวเล็กอะดิ มันมีตัวใหญ่ป่ะ
นี่ ตกแนวเนี้ยแหละ
อ๋อตัวใหญ่มีใช่ไหม
มีตัวใหญ่ตัวสามสี่โลนี่
อ่าได้
ตัวเล็กอย่าไปเอามันนะ
ไม่เอาไม่เอาตัวเล็กเอามาทำไม อันนี้เหยื่อของ
เนี่ย
นันนะครับ
ได้แล้วปูเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยได้ปูอะ
อันนี้เหยื่อของนันนะฮะ นันให้มานะเหยื่อ ดูนะครับเหยื่อนันสุดยอดนะฮะ <laughs> ตัวเล็กไม่เอา
อืมตัวไม่โตปล่อยไว้ก่อนนะ
ตัวไม่โตปล่อยอยู่แล้ว
เอาตัวเอาตัวสองโลตัวโลขึ้นมา เออนี่ไง เออมันตาย
ไม่ตายแล้วกัดแค่เปลือกปาก
เออ เออ
เพราะมันไม่ใช่กุ้ง ถ้ากุ้งกลืนท้องตาย
เออเยอะนะไป เออเนี่ยตีเงี้ยตัวใหญ่อยู่แถวเนี้ยแหละเนี่ยอยู่แถวเนี้ยตัวใหญ่อะตัวสามโลตัวสามสี่โลขึ้นให้มันเด็กมันดูดิ
ไอ้เหยื่อปลอมไม่ตายหรอก ได้เลย
มีห้าร้อยตัวบ่อเนี้ย
อืม
กลางคืนน่ะบ่อนี้ไม่มีแค่สิบตัวบ่อนี้สิบตัว
อ๋อ อ๋อปลาเก๋าก็มีอ่ะ
ปลาเก๋ามันอยู่บ่อใหญ่นู่น
ไม่ไม่ปลาเก๋าอ่ะ
ปลาเก๋าก็มีปลาเก๋าสามสี่โลคะแนนนี่ปลาชุดใหม่
เหรอ อ๋ออันนู้นมีปลาเก๋าด้วยเหรอ
บ่อหรือมันบ่อใหญ่เนี่ย
อ๋อ
บ่อใหญ่มีปลาเก๋า เออเนี่ยตีแถวเนี้ยตรงนี้อย่าไปตีติดเลยนะทางนู้นน่ะแนวเนี้ยตีได้แนวเนี้ยแหละ ปลาห้าร้อยตัวแต่ชุดนี้นะปลาไซส์หกเจ็ดขีดนี่แหละ เอาปลาตัวสองโล จมแล้วเรียบร้อย
ไหนเหยื่ออยู่ไหน
จมมันลากไปแล้ว
ไหนลากสายยังไม่ออกเลย
ออกเลยนี่ไง ลากแล้วเห็นโอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้เป็นไงอ่ะเนี่ย
นี่อันนี้ตัวใหญ่
เนี่ย ตัวนี้นะตัวใหญ่แน่
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวอะไรโลตัวนี้สองโลกว่า ไปแล้วพอแล้วให้ให้มันดูพอแล้วบอย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยมาตกใหม่ ปลาเก๋า
ชัดๆหน่อยชัดๆหน่อยดูกล้องชัดๆหน่อย
เออตกให้เด็กมันดูนี่ตัวนี้ตัวใหญ่สามโลได้
เห็นพี่ไหมเนี่ย
เห็นดิ
สามโล
ว่าอยู่หอเหยื่อมันหายไปไหนวะ
อย่าหายออกแล้วมันมันกินไว้พวกนี้ไม่ลากมันอุบมันรอโอ้โหหลุด
อุ้ย เฮ้ยตัวยังใหญ่
โอ้โหอยู่ตัว
มันติดไม่เต็มปากนะ
สามโลอ่ะ
พวกเหยื่อปลอมมันแค่ริมฝีปาก มันปลามันไม่ช้ำ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นกุ้งนะ
โอ้โหขึ้นมาตัวนี้
ไม่
แซงเลยนะเนี่ย
ไม่ทิศแต่แต่
สามโลเนี่ย
ทิศแต่ถ้าเป็นกุ้งอ่ะนี่มันเข้ายันพุง
อืม ตัวนี้สามโลมันมันมีอยู่ยี่สิบเจ็ดตัวไซส์เนี่ย
เหรอ
สามโลสี่โลอ่ะ ตัวตัวโลสองโล
แหมนันนี่เหยื่อแน่นอนนะนันเนี่ย
โอ้เอาขึ้นไปเอาขึ้นมาเนี่ยพวกนั้นตะลึงเลยเนี่ยตัวเนี้ยหนักตึงเลยเนี่ย
เมื่อกี้เห็นเอ้ยทำไมมันไม่เด้งวะ
ตรงไหนตีได้แนวแนวนู้นมันมีเชือกไงกั้นเชือกกันขโมยไว้ไง เอาตัวสามโลสองโลขึ้นมานะแล้วตัวเดียวเราก็เดี๋ยวค่อย
ได้ได้
เดี๋ยวค่อยตกขากลับ
ได้เลย
เดี๋ยวไปตกบ่อนู้นเดี๋ยวเขาจะลากบ่อนู้นกันบ่อเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลากปลาปลาสาก
อ๋อ มีเหรอปลาสักมีเหรอ
เนี่ยบ่อเนี่ยก็ลากปลาสาก
ตัวใหญ่ไหมปลาสัก
บ่อสองตัวใหญ่ตัวสามสี่โลกันตัวเท่าขานี่ปลาสากเออบ่อเนี่ยเออ
อุ้ย ไหนบ่อเนี้ยนะ เอ้ย เย็นเย็นนะต้อง นะ อ่านันดูนะ ธรรมชาตินะ ไม่เอาดิตัวเล็กไม่เอาเอาตัวใหญ่ ตัวเล็กสะบัดคันทิ้ง สต็อปเลยก็ได้